สวัสดีครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าชนิด 3 หัวนะครับ Intelligent Master Cooker นะครับ IMC-999 นะ <coughs> อันนี้อาการหนักอยู่นะครับ สรุปว่าเสียหมดนะครับ เตาด้านซ้ายนะด้านขวาก็เสียแล้วก็สุดท้ายก็คือ <laughs> เตาขดลวดก็เสีย เสีย3เตาเลยนะครับ ก็คือมันจะมีเตาแม่เหล็ก2ตัวแล้วก็เตาขดลวดนะ เตาขดลวดเตาฮีเตอร์นะครับ ตัวหนึ่งนะ <coughs> อาการหนักเลย เดี๋ยวเราไปดูนะว่าอะไรมันเสียแล้วเสียยังไง แล้วก็ซ่อมแบบไหนนะครับ นี่นะครับถอดออกมาแล้วก็จะมีหน้าเตานะครับ มันเป็นเซรามิกนะ ไม่ใช่เตาเซรามิกนะครับ ข้างในมันจะเป็นฮีเตอร์นะ อันนี้เป็น induction นะครับ หรือเตาแม่เหล็ก อันนี้เป็นก้นหลุมเหมาะสำหรับวางภาชนะที่เป็นก้นหลุมเหมือนพวกกระทะนะฮะ อันนี้จะเป็นเมนูนะครับ เสียค่อนข้างเยอะ แต่ทีนี้ก็เปิด โอ้มันตีดอยู่เนาะส่วนหลอดไฟนี่นะครับ หลอดไฟที่แดงเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือถ้ามันมีการกินกระแสเนี่ย มันจะแดงแต่อย่างนี้ไม่ช็อตนะครับอาจจะช็อตเป็นฟิวส์ขาดไปแล้ว อันนี้ติดนะครับปีดนี่คือตัวนี้ขณะที่เตาแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ ซ้ายและขวาเนี่ย เงียบสนิทเลยนี่อันนี้เป็นส่วนของเมนูนะครับ ก็จะแบ่งเป็นส่วนทางซ้าย ส่วนทางขวาแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของเตาฮีเตอร์ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ติดอยู่นะครับ แต่ว่า2ตัวนี้คือถ้าฟิวส์ไม่ขาด อย่างน้อยก็ต้องมีอะไรแดงๆขึ้นตรงนี้นะครับสองข้างนี้นะ อันนี้เงียบกริบเลย เดี๋ยวไปดูเลยว่าฟิวส์มันขาดจริงหรือเปล่า แต่ถ้าฟิวส์ขาดต้องมีตัวช็อตนะครับอันนี้ก็ถอดยากอยู่เด้อครับ ฝาปิดจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ถอดยาก อันนี้เราเช็คด้านซ้ายก่อนนะครับ ฟิวด้านขวาก็ไม่ขาด ฟิวด้านซ้ายนี่ก็ไม่ขาด แต่ด้านขวานี่เขาสังเกตนะครับ ที่เห็นชัดก็คือ resistor ตัวนี้นะครับ 47 โอห์มตัวนี้นะ ถ้า R ตัวนี้ขาดก็เป็นไปได้ที่ IC พังนะครับ ซึ่ง IC ตัวนี้จะมีหน้าที่จ่ายไฟมาเลี้ยงตรงนี้นะครับ อันนี้แหละที่ทำให้บอร์ดมันไม่ติดนะครับ ตรงนี้นะ ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นเช่นเดียวกันนะ อย่างนั้นก็เรามาวัด resistor วัด resistor ด้านนี้ดูว่า 47 โอห์มนี่ขาดไหม บางทีมันอาจจะแตกแต่ว่ามันไม่ขาดก็มีนะครับ คือเรามองมันเห็นมีรอยไหม้อย่างเงี้ยนะ มีร่องรอยการไหม้ แต่วัดแล้วใช้งานได้ก็มีนะ นี่นะครับ ถ้าแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วแหละนะ เรียบร้อยโรงเรียนลาวเอ้ย <laughs> เรียบร้อยแล้ว มาดูฝั่งนี้จะเหมือนกันหรือเปล่านะครับ คือฟิวไม่ขาดเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ ถ้าฟิวขาดนี่คือ IGBT กับไดโอดนะ แต่ตัวนี้ฟิวไม่ขาด นะ อันนี้ก็ 47 โอห์มเหมือนกันนะครับ เหลืองม่วง เหลืองม่วง เหลืองม่วงดำทอง นะ นี่นะครับ ขาดเหมือนกันนะครับ ขาดเหมือนกัน เอาปรับขึ้นมา 200 ดูสิ ก็เรียบร้อยนะครับ อาขาด อาขาดเสร็จแล้ว IC ตัวนี้พัง C นี่ก็น่าจะไปด้วยนะครับ C ตัวนี้นะ ก็ซ่อมเหมือนกันนะครับสองฝั่ง นะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยน resistor นะครับ หรือตัว R 47 โอห์มตรงนี้นะฮะ ก็ลองเช็คอุปกรณ์รอบๆดูนะครับ พวกไดโอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีเนอร์ไดโอดหรือไดโอดธรรมดานะครับ เวลาเราวัดเนี่ย มันจะมีศักตกค่อมนะครับ 0.6 โวลต์ประมาณนี้นะ 0.6 กว่าๆหรือ 0.5 แล้วแต่เบอร์ด้วยนะครับ อันนี้ 0.4 นะ 0.4 0.5 0.6 ประมาณนี้ คือมันจะไม่ช็อต คือจะไม่เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็จะไม่เป็นศูนย์ แล้วก็จะไม่ overload นะครับ คือจะไม่ขึ้น OL อ่ะ นี่นะครับ ส่วนตัวต้านทานตัวนี้ 5.6 โอห์มก็ได้ปกตินะอีกฝั่งเป็นไงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเหมือนกันนะครับ น่าจะให้ผลเหมือนกัน คือบางที อาจจะเป็นลักษณะว่าเสียบแล้วไม่ถอดเลย <laughs> คือถ้าเสียบไว้ไม่ถอดเลยนะครับ ตรงนี้มันจะทำงานตลอดนะครับวงจรนี้ ผลก็คือมันก็จะ มันก็มีอายุการใช้งานนะครับ เมื่อมันทำงานตลอดเวลามันก็โอกาสที่มันจะเสียมันก็ เยอะนะ ถ้าเกิดเราใช้แล้วเราพักอย่างเงี้ยนะครับ อายุการใช้งานมันก็จะนาน อันนี้เป็นการวัดไดโอดนะครับ ผมเช็คไดโอดทำไมต้องวัดไดโอดหรือเช็คไดโอดเพราะไดโอด มันจะเป็นอุปกรณ์ที่ เช็คง่ายนะครับเช็คง่ายในเครื่องอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น resistor ก็ไม่ยากนะก็วัดได้เหมือนกันนะ 5.6 ก็ ขึ้นมาเท่าไหร่นะตะกี้แบบๆนะ 5.4 นะ 5.5 5.4 ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะก็เอาเป็นว่า ต้องเปลี่ยน resistor แล้วก็เช็ค capacitor แล้วก็ IC นะครับ ทั้งสองฝั่งเลย นี่นะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนอะไรไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไป 4 ตัวนะ resistor ขาด 2 ตัวแล้วก็เป็น IC ขณะที่ตัว capacitor ที่ คิดว่าตอนแรกนะครับ มันน่าจะเสียด้วย วัดดูแล้วมันไม่เสียนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะก็ เดี๋ยวมาเสียบดูว่าอาการมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะ มีอาการเอฟเฟกอะไรตามมาหรือเปล่านะ ส่วนเตาตัวนี้นะครับ ไฟตรงแผง control นี่มันติดอยู่นะครับ แต่คราวนี้ผมยังไม่ได้ลองนะ ยังไม่ลองว่าระบบมันร้อนอะไรหรือเปล่านะ ก็ขั้นแรกเราก็ เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรนะฮะ เบรกเกอร์ขึ้นเลยนะครับ นะ ติดแล้วนะครับ ติดก็คือดังปิดนะอันนี้นะครับ อย่ามือเพียวๆไปชี้นะครับ ตรงนี้มันเป็น ground แล้ว ground นี่คือไฟ DC 300 โวลต์นะ ถ้าเกิดตัวเราเหยียบดินหรือถึงพื้นหรือถึงอะไรเงี้ยนะครับ มันจะดูดเราช็อตเราแรงเลยนะฮะ อันนี้นะครับติดนะ อันนี้มันเดิมทีมันก็ติดอยู่แล้วนะ อันนี้คือ standby นะครับ เราจะต้อง เอาภาชนะเป็นกระทะหรือหม้อวางแล้วก็ทดสอบ ว่าระบบมันทำงานได้หรือไม่ยังไงนะครับ นี่นะครับตัวด้าน เตาด้านขวามือนะครับ สามารถเพิ่มกำลังวัตต์ นะครับแล้วก็ ทดสอบเตา เราสามารถเพิ่มกำลังวัตต์ทดสอบเตาได้สบายๆนะครับ ความร้อนก็เดือดเร็วนะฮะ เตาแม่เหล็กไฟฟ้า ปุ่มอันนี้ก็คือใช้สำหรับล็อกในการเด็กๆเล่นนะ เราอยากจะดูว่า ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ180 องศาเซลเซียสนะฮะ1,200 วัตต์นะครับ1,200 วัตต์นะครับ คราวนี้เราก็จะมาทดสอบเตาด้านซ้ายมือนะครับ กดเปิดแล้วก็เร่งเปิดอุณหภูมิขึ้นไปได้ ดูว่ามันจะดับหรือเปล่านะครับ อยู่ที่ 1,400 นะ กำลังไฟฟ้าเราตั้งไว้ที่ 1,400 นะ มีเตาทำงานแล้วนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ถ้าเกิดเราใช้นะ อันนี้เป็นเตาฮีเตอร์นะ นี่เป็นเตาแม่เหล็กนะอันนี้วางกระทะนะ ต้องมีกระทะที่เป็นสแตนเลสที่เป็นก้นหลุมนะก็จะเข้ากับรูปของเตาเขาอะนะครับ อันนี้อาจจะผัดทอด อันนี้อาจจะต้มน้ำซุป โอ้โห ทำกับข้าวนี่มันเลยนะ <laughs> สำหรับเตารุ่นนี้นะครับ ผมซ่อมหลายเครื่องแล้วนะครับ IMC 999 นะ เครื่องแรกมาจากระยองนะครับ ใส่รถไปส่งที่คลองเตยเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมมาอยู่กาฬสินธุ์แล้วก็ฝากบอก FC นะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ครูวิ ลาออก Early นะ Early นะ Early เมื่อพฤษภาปีที่แล้วนะ จะครบปีแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็มาอยู่กับกาฬสินธุ์ มาทำสวนนะครับ ใช้พื้นที่ใช้ที่ดินก็ งานซ่อมก็ยังทำอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันมีเวลาต้องไปทำงานสวนเยอะนะ มันเพื่อนๆที่ส่งมาก็จะช้านิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยนะ ณที่นี้นะ หวังว่าถ้าครบปีแล้วงานสวนก็จะเบาลงนะครับ ผมก็ได้ทำงานด้านนี้ได้เต็มที่มากขึ้นนะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ